ลายลายส้มอ่ะ
ลืมหมดแล้ว
ลืมไปแล้ว
<laughs> ดู
นี่ออเดอร์ใหม่เนี่ยนี่
งานไม้สะเดา
ออเดอร์ใหม่สองพันห้าสิบ
งานไม้สะเดานะครับ เอ้าแล้วทำขึ้นได้เหรอ
โอ้โหแห้งแล้ว
ฮะ
จับเบาบ้างเลย มันผ่านนานแล้วว่าเพิ่งเอามา
เหรอ
ยี่หลายมาก
อะไรเนี่ยเก็บไว้ผมสักแผ่นไหมเนี่ย
ไม่เก็บ เป็นเราหน้าบนมั้งเนี่ยเดี๋ยวเอาหน้าบนนี่
ไม่ใช่ลุงเหลือให้ผมสักแผ่นไหมน่ะ
อยู่ดูอีกสองแผ่นนี่ เป็นเมตรหน้าเนี้ย
เท่าไหร่
กลาง
กลางเท่าไหร่
แปดสิบกว่า
กลางแปดสิบ
ปานเบี้ยวยืนปล่อยมัน
อืมเอาเอาแบบธรรมชาตินะครับ
เอาตรงนี้ออกเฉย
อืมเอาติ่งออก
ลายสวยมากไหมลายดำมันสวย
อืม
เอาแค่นี้พอแค่นี้
อืม
ทำไม่ใช่ใช่
เอาเท่าไหร่สองเมตรหกเอาแค่สองเมตรห้าสิบไหม
สองเมตรห้าสิบพอ
เอาเมตรเออ
มันก็ตัดตัดทิ้งตรงนู้นไงไม่เสียดายตรงนู้นดิ ทำไม่สุดเลยตัดเฉย
อืม อืมเอาธรรมชาติไปเลย โจ๊ะแน่นอนนะครับผม
ลายสวยเนี่ย
เนี่ยไม้จามจุรีนะครับสวยงามเลย
ผ่านไม่ได้อ้าวสวยแค่เหมือนก็รอมั้งเนี่ย
เนี่ยใครอีก อืม ลูกค้ามาเพียบเลย นี่นะครับเดี๋ยวขึ้น ลุง ลูกค้าสั่งยังเนี่ย ยัง
ยังมาเช้ายกมาก็อ้วนเนี่ยยกขึ้นร้านเฉย
อ๋ออ๋ออ๋อจะขึ้นทำ
เออยกว่าเอายอกเปลือกแล้วก็ใส่ไว้เผื่อลูกมา
ว่างใช่ไหมถ้าว่างเดี๋ยวเปิดขายเลย
เออ ถ้าเกิดลูกมาก็ให้มันทำมาใส่ไว้ให้มันเฉย
เออขึ้นเป็นโต๊ะเลย
เป็นโต๊ะ
ยังว่างนะครับสองแผ่นนี้นะครับไม้จามจุรีคอยดูลายนะลายแบบโจ๊ะเลยเห็นไหมแก่นดำแก่นสวยมากนะครับ
สวย
แล้วก็หน้ากว้างแปดสิบยาวสองเมตรห้าสิบนะครับชุดใหญ่หน่อยนะ
คนเม็ด คนเม็ดคนเม็ดคนเม็ด
อืม
คนเกือบเม็ดอ่ะ
โคนก็เกือบเมตรเนาะ
นี่ คนเกือบเม็ด
อืม
จับฉากแล้วนะ
เออนะครับ เอาทำเป็นโต๊ะพร้อมมานั่งไหม
เอามานั่งมานั่งอ่ะ
มานั่งเลยเนาะเอาครบชุดนะครับเอาแบบ free form ฟรีสไตล์
เหมือนนี้ก็
อ่า เอา free form นะครับโอประมาณนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวยังไงถ้าสนใจนะครับผมยาวเราเอายาวแค่สองเมตรห้าสิบเนาะ
อืม ใช่ห้าสิบ
นะครับโต๊ะยาวสองเมตรห้าสิบโต๊ะไม้จามจุรีนะครับโต๊ะพร้อมมานั่งสองตัวนะครับท่านไหนสนใจนะครับรีบทักเข้ามาเลยนะครับมีแค่สองชุด
อืม ไปแล้วไม่ใช่นี้นะ
นะครับกำลังกำลังจะทำขึ้นนะครับสนใจก็
ด้วย
ติดต่อ แล้วก็แคปหน้าจอแล้วก็ส่งมาทางแชทได้ว่าสนใจไหมชุดนี้ลายมันเดี๋ยวจะพาไปดูว่าลายมันจะเป็นยังไงถ้าเราถ้า ทาน้ำมันเคลือบเข้ามาแล้วขัดให้สวยขึ้นมาหน้าตาจะเป็นยังไงจะพาไปดู นะ นะครับสวยงามแน่นอนแล้วก็ ราคา นะครับผม ชุดละหนึ่งหมื่นหกพันบาทนะครับยาวสองเมตรห้าสิบนะครับผมโต๊ะพอมานั่งสองตัวไม้หนาสามนิ้ว ราคานี้ถือว่า ไม่รวมส่งนะครับผมไม่รวมส่งงาน งานโซฟา นะครับทางวัดขอมานะครับให้ทำ ที่จริง ทางร้านไม่รับทำแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นงานที่ค่อนข้างใช้เวลานะครับแล้วก็งานออเดอร์พวกโต๊ะจำพวกโต๊ะเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเดี๋ยว ทำเวลาไม่ได้นะครับทำเวลาไม่ได้เพราะว่าคิวมันยาวนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูโอ้โหแผ่นนี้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 เปิดหน้าไว้แล้วครับผมเปิดหน้าแล้วก็รอผึ่งให้แห้งให้สนิทนิดนึงนะครับเห็นไหมใหญ่มาก นะครับหน้ากว้างหนึ่งเมตร หนึ่งเมตรยี่สิบนะครับส่วนหัวนะเมตรยี่สิบ ส่วนกลางก็เก้าสิบแปด ตีไว้หน้าเมตรครับไม้หน้าเมตรเลยอะนะครับส่วนตำหนิเนี่ยมันมีมันไม่มันไม่ใช่เหมือนตำหนิหรอกมันเป็นเปลือกในเปลือกในเราเดี๋ยวเรา เอา เจียออกนิดนึงแล้วก็ อุดใหม่ เก็บรายละเอียดให้โจ้เลยนะครับเป็นไม้ที่ถือว่าเป็นแผ่นร้อยก็ว่าได้นะครับผมสวยงามไม้แผ่นเดียวไม่ต้องกลัวครับแล้วก็ส่วนด้านล่างก็ประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราเก็บขัด แล้วก็อัดกาวร้อนให้ เก็บรายละเอียดให้แบบโจ้เลย นี่ก็สวยงามนะครับยาวสามร้อย แปดสิบเซนติเมตรสามเมตรแปดสิบ สวยงามนะครับน้ำสามนิ้วเลยเอาแต่ได้ท่านไหนชอบนะครับรีบทักเข้ามานะครับผมเฉพาะทำโต๊ะอย่างเดียว สองหมื่นห้าพัน บาท นะครับ เฉพาะโต๊ะอย่างเดียวนะครับเพราะว่าเป็นไม้แผ่นท็อปแผ่นใหญ่นะครับผมท่านไหนสนใจโอ้โหอลังการงานสร้างใหญ่จริงๆ เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวพาไปดูอีกโซนหนึ่งลูกนั่งลูกนั่งก็ยังพอมีนะครับลูกนั่งก็เอาคิดคละกันไปเลย ลูกละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ไม้แดงไม้เต็ง แล้วก็ไม้มะค่าโมงนี่คือไม้ไม้มะค่าโมงโอ้โหมีลุงมีคนเอาไม้มะค่าโมงก็ได้เหรอ ไม้มะค่าโมงแล้วก็จะเป็นพวกนี้ก็จะเป็นไม้เต็งนี่ไม้เต็งจะล่อง น้ำจะลึกนะครับอันนี้ส่วนนี้ เป็นในในลักษณะนี้ก็คือมีคนจองแล้วนี่แบบนี้เป็นไม้แดงแต่อันนี้เป็นไม้เต็งนะครับหน้าหน้าจะออกขาวๆหน้าเหลืองๆประมาณนี้แต่ไม้แดงก็จะออกหน้าแดงๆอย่างนี้นะครับผม วิธีการดูไม้ก็ขาวๆขาวประมาณนี้ นี่คือไม้แดง เอาลูกละพันห้าเลยนะครับผมคละกันไปเลยถ้าไหนมาก่อนก็ได้ก่อนเอาพูดง่ายๆผมมานั่งโต๊ะเลย มานั่งลูกค้าสั่งทำแล้วก็พร้อมโต๊ะเห็นไหมครับ โต๊ะนี้สองเมตรห้าสิบเป็นไม้พฤกษ์ ไม้มะค่ากล้วยเห็นไหม ตอนนี้ ไม้พฤกษ์ไม้มะค่ากล้วยไม้พฤกษ์เราตอนนี้มีเยอะนะครับไม้เข้ามาแล้วก็แห้งสนิทเลยถ้าท่านไหนชอบชอบอ่าสี่เมตรใช่ไหมลุงสี่เมตรสามเมตรสองเมตรห้าสิบมีนะครับนู่นฝั่งนู้นมีเป็นกองเลย อ่าชอบหน้าเท่าไหร่ก็ทักเข้ามานะครับผมไม้พฤกษ์นี่ไม้เนื้อแข็งเลยนะอืมน้องๆมะค่าโมงเลยนะครับผม นี่สวยไหมครับ ไม้พฤกษ์นะครับเป็นไม้เก่าด้วย สวยงามมากอันนี้ลูกค้าปิดไปแล้วนะอันนี้คือคือให้ดูนะครับเผื่อท่านไหนชอบนะครับจะเอางานแบบสองเมตรก็มีสองเมตรห้าสิบก็มี นะครับราคาสองเมตรก็เริ่มต้นที่หนึ่งหมื่นสองพันบาท เอ่อหนึ่งหมื่นอ่าถ้าเป็นไม้จามจุรีหนึ่งหมื่นสองพันแต่ถ้าไม้พฤกษ์ก็เพิ่มอีกพันหนึ่งก็เป็นหนึ่งหมื่นสามพันบาทสองเมตรนะแต่ถ้าสองเมตรห้าสิบก็หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทแต่ถ้าเป็นไม้จามจุรีก็หนึ่งหมื่นห้าพันบาท เอ่อหกพันบาทประมาณนี้แหละ เอาคร่าวๆก่อน
ดูลายนู้น
อันนี้ไม้ประดู่แผ่นเดียวเดี๋ยวขัดขัดแล้วก็ทำสีใหม่นะครับหน้ากว้างหกสิบ หกสิบเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเป็นนึงนะ หกสิบเจ็ดนะครับ แล้วก็ยาวเท่าไหร่ยาวสองเมตรสิบ อ่านิ้วครึ่งนะครับผมไม้ประดู่แผ่นเดียวนะครับ แล้วก็ สำหรับเอาไปเป็นโต๊ะทำงานเป็นโต๊ะวางคอมทำงานได้สบายๆโต๊ะกินข้าวโต๊ะรับแขกได้นะครับสองเมตร อ่าประมาณนี้นะครับ สองเมตรสิบนี่ละสองเมตรเก้าสองเมตรสิบเอา แล้วขาส่วนขาเดี๋ยวเราเก็บรายละเอียดให้ใหม่เพราะว่าช่วงนั้นมันฤดูฝนเนาะเราเอาไว้เราทดลองของจริงนะครับเราเอาไว้ กลางแจ้งกลางนี่แหละ อ่าส่วนตัวนี้ อันนี้ก็เป็นไม้พฤกษ์ ตอนนี้ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวต้องกัดขัดทำสีใหม่นะครับ เก็บรายละเอียดให้ใหม่ขัดทำสีให้ใหม่โต๊ะพร้อมมานั่งสองตัวหนึ่งหมื่นหกพันบาท ยาวสองเมตรห้าสิบหน้ากว้าง ส่วนหัวโต๊ะนะหัวโต๊ะแปดสิบเจ็ด นะครับแปดสิบเจ็ดส่วนกลางก็เจ็ดสิบ กลางเจ็ดสิบสอง นะครับยาวสองร้อย ห้าสิบ ห้าสิบสี่ นะครับสองเมตรห้าสิบสี่ นะครับท่านไหนสนใจนะครับผมเนี่ยไม้พฤกษ์นะครับ ดูลายนะครับไม้พฤกษ์ อ่าวิธีการดูไม้พฤกษ์จะเป็นเสี้ยนๆอย่างนี้ นะครับต่างจากไม้จามจุรีอันนี้ก็คือไม้จามจุรีเดี๋ยวให้ดู นี่คือไม้จามจุรี นี่จะลักษณะแบบนี้ คล้ายๆกันครับไม้สองตัวนี้นะครับดูแทบจะไม่ออกนะจามจุรีก็สวยพฤกษ์ก็สวยแต่ความแข็งแกร่งนะแนะนำไม้พฤกษ์ นะครับมันก็ลองลองกันนะครับอยู่ที่ความความชอบนะครับไม้จามจุรีก็ถ้าเป็นไม้ที่อายุดีๆก็โอ้โห ใช้ลงไปครับ อ่าเฉพาะโต๊ะไม้ประดู่นะ เอาเอาเบาๆเลย หนึ่งหมื่นบาท นะครับแผ่นนี้ ต่อรองมาได้ครับพูดคุยได้ สวยงามจัง แล้วก็ ประมาณนี้นะครับผมโอเคครับ วันนี้ก็ทำงานกันเหมือนเดิม